แล้ว
เหมือนมีการฟันไม้หรือเปล่าหรือไม้ไผ่มันแตกไปพี่ สวัสดีครับผมกราบสวัสดีพี่พี่ FC ลุงป้านาอาที่น่ารักทุกท่านด้วยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยผมแฝดเล็กพี่ๆครับวันนี้ผมจะพาพี่ๆทุกคนเนี่ยเข้ามาดูธรรมชาติความสวยงามแล้วก็ช่วงนี้ต้องบอกว่าน้ำเนี่ยมันเหลือน้อยมากๆแล้วหลายๆพื้นที่ก็แทบจะแห้งแล้วในห้วยหรือว่าในตามป่าเนี่ยแต่วันนี้ที่ผมมาเนี่ยเป็นในป่าที่ ชื้นแล้วก็ลึกมากๆจะมีน้ำเหลืออยู่ ยังสามารถหล่อเลี้ยงพวกสัตว์ป่าในป่าได้พี่ๆนะ ก็เตรียมเสบียงนะเป็นมาม่าแล้วก็กระทะ จะมาทำกินในป่าแล้วก็ให้พี่ๆได้เห็นได้ดูกันว่าอยู่ในป่าแล้วมันฟินแค่ไหนพี่นะ ใส่น้ำอยู่ข้างๆผมพี่จะมีเสียงน้ำถ้าพี่ๆฟังก็คงจะได้ยินนะคงจะมีเสียงเข้ากล้องนะ ผมจะมาต้มกินมาม่าในป่าข้างริมน้ำแบบนี้ ต้องบอกว่า จะแห้งหมดแล้วทุกคนนะ หลายพื้นที่ที่ผมสำรวจมาเนี่ยคือ มันค่อนข้างจะไม่มีน้ำแล้วผมพยายามจะหาพื้นที่ที่แบบมีน้ำแล้วก็ยังมีความเขียวอยู่ ก็ถือว่า หายากแล้วต้องเหมือนกับแบบ สัตว์ป่าเนี่ยมันก็ต้องหาพื้นที่ที่มีน้ำเนี่ย มันก็ต้องแบบย้ายถิ่นฐานอพยพพื้นที่ย้ายตัวเองไปเพื่อไป หาจุดที่มัน ดำรงชีวิตได้ดีกว่าเดิมทุกคนนะก็เหมือนคนก็ ต้องมีน้ำใช้สัตว์ก็ต้องมีน้ำกินเหมือนกันนะทุกคนนะโอเคพี่ๆเดี๋ยวไปหาทำเลต้มมาม่ากันดีกว่าเดี๋ยวขอกำลังใจจากพี่ๆคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามเพจ Facebook YouTube พี่แฝด V2 ให้เราอีกหนึ่งช่องทางเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยพี่ๆนะแล้วก็เข้าไปกดติดตามช่องชายกิจเมืองลับแลให้พวกเราด้วยก็น้องชายผมก็ เริ่มทำคลิปใหม่ๆนะก็อยากให้พี่ๆทุกคนที่ติดตามพี่แฝดอยู่เข้าไปกดติดตามกด support ให้กำลังใจคอมเมนต์คุยกับน้องชายได้ครับผมชายกิจเมืองลับแลโอเคทุกคนไป โอ้ยเปียกจนได้ พี่ครับแย่มากเลย ผมเหยียบหินแล้วพลาดลื่นลงไปตกน้ำพี่ๆเปียกเลย โอ้ขาเปียกแต่เช้าเลยทุกคนนะ นี่เพิ่งจะ8 โมงกว่าพี่ๆโอเคเดี๋ยว ผมจะหาพื้นที่ในการ ตั้งแคมป์นะพี่ๆนะ ตั้งแคมป์ต้มมาม่า เดี๋ยวดูก่อนถ้ามีที่ผูกเป ผมก็จะ ผูกเปด้วยแล้วก็จุดไฟไว้กองหนึ่งนะพี่ๆนะ เมื่อผมจะเจอเป็น ผักกูดหรือเปล่าพี่ๆถ้าเจอผักกูดจะดีมากผมจะใส่มาม่าด้วย เฮ้ย เออว่ะพี่ๆเจอผักกูดด้วย ผมว่าได้ที่ละ อาจจะอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวหาที่ลงก่อน โอเคครับทุกคน ผมก็เหมือนจะเจอพื้นที่แล้วในการ ตั้งแคมป์นะเดี๋ยว หาที่ลงก่อน นี่ก็ โอเคตรงนี้ก็โอเคพี่ๆนะ มีผักด้วยพี่เห็นไหม สะพานไม้ โอ้ได้อยู่ ลงนี่แหละพี่ แต่ไม่รู้จะผูกเปหรือเปล่านะ มาลองดูก่อนนะ ไม่ลองไม่รู้ มีผักกูดให้กินด้วยเห็นไหมพี่นี่ เดี๋ยวจะทำการจุดไฟข้างๆตรงนี้แล้วกัน นะพี่นะ มาเริ่มกันเลย โอ้ พื้นที่ดีมากพี่ๆ อยู่ติดน้ำมีผักกูดให้กินเลยนะพี่นะ เดี๋ยวไปหาฟืนก่อนอันดับแรก ที่จริงเราตั้งบนนี้ก็ได้นะพี่นะ ตั้งบนนี้ก็ได้นะแล้วจุดไฟบนหินนี้เลยนะ เออ work ดี นี่เลยวางบนนี้เลยแล้วก็จุดไฟเลยนะ โอ้แจ๋ว ป่าเย็นสบายมากเนี่ยป่านี้ วางบนหินเลยเป็นกระทะให้เราด้วย เดี๋ยวขอไปหาฟืนสักครู่พี่ โอ้ยมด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  แล้ว น้ำไม่รู้พอใช้ได้หรือเปล่าพี่เดี๋ยวลองดูนะเอาให้ใสที่สุดเลย โอ้โหพอดีมาก พอดีมากพี่ๆดูดิ ว้าว อุ้ยผักกูดสวยๆพี่ผักกูดสวยมาก เก็บแค่พอกินนะ จะใส่ไปในน้ำมาม่าพี่ นี่ครับพี่ๆนี่คือ เมนูของเราในวันนี้ อยู่ง่ายกินง่ายครับพี่ ก็มาเอาบรรยากาศมากกว่านะต้องบอกว่าเอาบรรยากาศมากกว่าเนี่ย ดูโอ้โห แล้วคือแบบมาม่าร้อนๆกับผักกูด ข้างริมห้วยแบบนี้เนี่ย ยอดสวยๆทุกคนนะยิ่งฝนตกยิ่งแตกยอดพี่ๆเห็นไหม นี่โอ้โห ผักกูดนะพี่นะผักกูดเยอะมาก น่าเก็บไปให้แม่กินมาก นะ โอเคกินมาม่ากันไหมพี่ ให้เจ้าที่เจ้าทางก่อนนะพี่นะ จวด หิวข้าวพอดี ผักกูด <coughs> ผักกูดปลากรอบๆนุ่มๆนะ สุดยอด อร่อยกินท่ามกลาง น้ำห้วย และป่าแล้วก็ธรรมชาติล้อมรอบ สุดยอด โอเคทุกคน ก็ถือวันนี้ พาพี่ๆทุกคน เปลี่ยนบรรยากาศนะพี่จากเจอเรื่องแบบน่ากลัวน่ากลัวมา ชิวๆกันบ้างนะกินมาม่าในป่าพี่นะ ชิวๆเลยนะ ลองผูกเปลอย่างนี้ดูไม่รู้จะนอนแล้วหรือเปล่าพี่นะเดี๋ยวลองดูกันพี่ มาคนจะผูกเปลกัน จะหักไหมเนี่ย ใช้ได้ผ่าน พี่ๆมีเสียงบางอย่างอยู่ด้านหน้าผมนะเสียงดัง เหมือนมีการฟันไม้หรือเปล่าหรือไม้ไผ่มันแตกไปพี่ โอเคนอนเปกันดีกว่า พาพี่นอนเปกันนะพี่ๆนะ นอนเปกลางน้ำตกดูฟินเวอร์ พี่ๆครับระหว่างที่ผมนอนผมเจอเป็นผีเสื้อหรือเปล่า นี่พี่เจอไหม เปิดกล้องหลังให้ดูนะ นี่พี่เจอไหมนี่ คือน้องอยู่ตรงใต้ขอนใต้ท่อนไม้นี่เลย ผมก็นอนพอดีมาเจอน้องพี่นะเห็นไหม อันเนี้ยไปแล้วไปแล้ว ตัวใหญ่มากพี่เจอไหม ไม่รู้เป็นผีเสื้ออะไรนะ โอเคพี่ๆวันนี้ก็คงไม่มีอะไรนะ ผมมาพักผ่อนชิวๆในป่า ก็โชคดีแล้วที่ผมไม่เจออะไรขอเป็นวันสบายๆสักวันหนึ่งนะพี่ๆนะ เดี๋ยวเอาเป็นว่า ผมขอ จบคลิปนี้ก่อนนะพี่ๆนะแต่ว่ามีเสียงแปลกๆนะผมก็ไม่รู้เสียงอะไรนะเสียงเหมือนคนตัดไม้หรือมีคน ไม้ไผ่มันหักเองหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะพี่ๆนะ โอเคเดี๋ยวพักผ่อนกันดีกว่าแล้วก็เดินทางกลับกันพี่นะ